สบายดีทุกท่านเนาะ มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเก็บ หมากเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเก็บหมากเผ็ด นี่ หมากเผ็ดธรรมชาติพี่น้องเอ้ยปลูกเป็นธรรมชาติเลยนี่ เนาะ หมากเผ็ดธรรมชาตินี่ คักเลยนี่หมากเผ็ดนี่ คักเลยพี่น้อง นี่ส่วนหมากเผ็ดเนาะ คือว่าเป็นการเกษตรก็ว่าแม่นเนาะนี่ ก็ว่าเกษตรผสมเนาะ อืม มะกล้วยก็มีนี่ แล้วก็มะ ถั่วดินก็มีเนาะ มะถั่วดินก็ปลูกเกษตรผสมเพิ่นว่าเกษตรผสมเลย มะกล้วยก็มี มะถั่วดินก็มี เออบักถั่วก็มีมะเขือก็มีพี่น้องเอ้ย นี่มะเขืออีก นี่ มะเขือก็มีเนาะพุ่นน่ะ โคตรงามเลยพี่น้องเอ้ยมะเขือนี่ มาโคตรงามเลยมะเขือ
โน่มันไฮโซใหญ่เลยเลือกกินเลือกดี
โอเคเนาะนี่คือพอนะเพิ่นทำมาตัดกล้วยเนาะ เพิ่นทำมาตัดกล้วยว่าซั่นสวนกล้วยเพิ่นเนาะคือว่าเกษตรผสมว่าซั่น มีมะเขือแด่มะเขือแด่ มันต้นแด่พี่น้องเอ้ยมันต้นก็มี หลายอัน นี่เนาะกำลังปั๊มเนาะ กำลังปั๊มนี่ มะเขือว่าซั่น นี่ ปั๊มเอาเลยป่ะเฮาบ่ได้ตัดป่ะ
เออได้ปั๊มนั่นแต่ละกกนะ
พี่น้องเนาะ ปั๊มเอาเลยว่าซั่น โอ้
ต้องได้ปั๊มแต่ละต้นละต้นแล้วก็บ่ให้ตกดิน
เห็นเนาะเออแม่นว่ะ
เออตกดินแล้วมันเน่า
แม่นว่ะ เนาะ กำลังปั๊มกล้วยนะเดี๋ยวเอาต้นกล้วยว่าซั่น ไปกินพี่น้องเอ้ยไปกินก็ได้ไปขายก็ได้เนาะมะกล้วยมะกล้วยธรรมศาสตร์
เออ มะกล้วยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์อีหลี
ปลูกขายปลูกกิน
เห็นเนาะ ปลูกขายก็ได้ปลูกกินก็ได้ว่า นี่ก็มักบวบพี่น้องนี่ มักบวบ มักบวบธรรมศาสตร์เด้อนี่มักบวบนี่ เห็นเนาะ โอ้ดอกงามอีหลี เห็นเนาะ อันคือคือสวนมันต้นเนาะเพิ่นเอ่อสิปลูก เลี้ยงหมูว่าซั่นพี่น้องปลูกเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูว่าซั่น ต้นอ้อยเนาะเกษตรผสมมานี่เรียกว่าเกษตรผสมเกษตรผสมนี่ง่ายๆปลูกง่ายๆ ปลูกมะเขือมะเขือมะแตงสาลีปลูกทุกอย่าง นะกำลังปั๊มกล้วยอยู่ พ่อกำลังปั๊มกล้วยอยู่ ปั๊มก็กล้วยเนาะเขาจะเอาไป ไปฝากพี่น้องว่าซั่น เอาพี่น้องเขาอยู่ปากลายเนาะ ปั๊มกล้วยอันนี้ มักง่ายอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ นี่เนาะมักตึงอีหลีเนาะอันนี้ไปสามารถไปขายได้ในเครือเนี่ยขายเป็นเครือเนาะ ขันขายขายเครือได้ประมาณวง สี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทเนาะเป็นเงินไทยคันเงินลาวก็ประมาณวง สามพันเนาะสามพันกีบหรือว่าสองหมื่นกีบเนาะ อย่า ใส่
เบอร์แวกนี่แม่นเบิดเบิ่งหัวได้มันอัน
เนาะ เออ
มันขึ้นคนมันแตกครับเอาง่ายๆแล้วเอา
นี่คือเก็บมะเขือเนาะพอคนกินมะเขือได้สั่น นี่กินมะเขือมะเขือธรรมศาสตร์พี่น้อง โอ้กินมึงเดียวพี่น้องเอ้ย หูดับมิ่งมิ่ง อันนี้พักกันนี่นะมุพอพักกันนี่นะ
สะเพา
เออ
ผักสะเพากับข้าว
กะเพรา อืม ผักสะเพราว่าซั่น งามอีหลี สุดที่ความงาม คน สวนกล้วยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือปลามันตนเนาะ
เออแก้แหละ
ปลามันตนไข่ว่าซั่นเนาะ เห็น
บ่ไล่อะมักสุกมักดิบอะเก็บเอา
เขาว่าเก็บมะเขือเนาะเก็บมะเขืออยู่มะเขือธรรมศาสตร์นี่ มะเขือ สุกพี่น้องอันนี้กินมาจากว้าไปนี่ อะไร นี่ สุดเลย มะเขือธรรมศาสตร์ น้ำท่วมหมดที่บ่
บ่
บ่หอดปะ
น้ำใบกล้วยฟงเซอ
เออน้ำบกล้วยนะ มะเขือธรรมศาสตร์ มักถั่วดินพี่น้องเลย
โอ้บ่ได้เอาไทยกระสอบมาเนาะบ่เพิ่นมักฮุ่งมันได้เว้าถึงไทย
นี่ มักถั่วดิน
อ่ะไปข้อมหงจอยเด้อเอาแม่เยอะนะ
กระสอบก่อน
หน่วยสองพัน
ในสองพันนะมาเอามาสองพันคลิป
จับไม้ว่างอะ
นี่พ่อกำลังบังฮงเนาะกำลังเสียบังฮง ไปฝากพี่น้องว่าสันมี ต้นสูงไอ้ลีพี่น้องเลย
มีแต่สองหมาก
เสียไม้สาวสุออก นี่คือต้นมักถั่วดินเนาะถั่วดิน กำลังใหญ่พี่น้อง
ได้ได้เริ่มต้นเพลง ครั้งหนึ่งได้มา
กำลังต้นมักถั่วดิน
มาพบสาวที่บ้านปากเตือน
สู้มักฮงเนาะนี่พ่อเนี่ยสู้มักฮงว่าซั่น
หน่วยใหญ่นี่บ่ต้องเอาบ่แซ่บ
แม่น
ใจอ้าย
เอามาหุ้งไปตัด
แม่นแม่น
บ่ขอไฟสูง
มักฮงน่ะแม่นแท้ต้องบ่แซ่บ
ใจ มุ่งหวังกับน้องผู้เดียว
น้อยน้อยๆจังแซ่บ นี่คือหมกเพชรขี้หนูอยู่ไห้เนี่ยเอิ้นหมกเพชรนะก่อน
เอาคือเห็นเอาซอกมาบ่ได้ขึ้นมา
ขี้นก ขี้นกเนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ไห้เอิ้นหมกเพชรขี้นก อยู่ลาวเอิ้นหมกเพชรขี้หนู <laughs> เรื่องง่ายขนาดนะเป็นขี้นกว่าซั่น
สุดยอดแล้วก็เพชรแบบ
เบิ่งคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคลิปมามา ขอขอบใจ กลับก่อนพี่น้องเอ้ยพอแล้วพี่น้องเอ้ยได้ไล่แล้วกลับก่อน เนาะมากล้วยได้สองเครือพี่น้องเอ้ย